นื่องจากน้ำมัน เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติภัย วัตถุประสงค์ตามที่สมาคมได้กำหนดไว้ ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย รวมทั้งเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมของได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้ทุกท่านที่ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป บัดนี้และการฝึกซ้อมแผนป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันระดับ
ครับ ช่วงนี้ขอเรียนเชิญท่าน
ปฏิบัติงาน ต่อมาในปี 2513 ทั้งสองโรงกลั่นได้เชิญผู้บริหารบริษัท Caltex Shell และ Summit เข้าร่วมโครงการให้ความช่วยเหลือและจัดตั้งเป็น กลุ่มอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของวงการอุตสาหกรรมน้ำมัน หรือ Oil Industry Environmental Safety Group ซึ่งมีชื่อย่อว่า IESG ขึ้นเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2513 กลุ่ม IESG ได้จัดทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันระหว่างสมาชิก และร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยว